สวัสดีครับ ผมแต้มนะครับ วันนี้มาเล่นเกม Fall Guys ก็ เอ่อเคยเล่นมาเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ว่าตอนเนี้ยคิด เออ นี่คือ connect กับเซิร์ฟเวอร์อยู่เหรอทำไมนานจัง ประสบการณ์คือเล่นไม่ได้นะครับผม เจอสิบเจ็ดคน เอ้อมีเกมยี่สิบคนก็ได้ โอเค เราได้เล่นแล้วเนี่ย โอเค ไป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  โอเค โอเค โอ้โหโว้ รอได้รอ รอได้รอ โอ้สบายบือ อื้อหือคล่องจัด อื้อหือคนแรก ไม่ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ โอ้ no ปึ๊บ โอ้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  โอ้ จะถึงแล้วคนแรกด้วย ที่หนึ่ง ไปดูเพื่อนดูเพื่อน <coughs> สู้ๆนะ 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 บอดฟลาย เจอเพื่อน เอ้า ไอ้มีแก้ตัว คนอื่นสิ เอ้ย นายมาอยู่ตรงไหนเนี่ย มีตรงนี้ด้วยเหรอ งง โอ้โห อีก เจ็ดหกห้าสี่สามสอง หนึ่ง ศูนย์ จัดไป ขอให้ทุกคนได้เจอกับวันดีๆ ขอให้ทุกคนได้เจอกับวันดีๆ อันนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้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  The hell อ๋อ แล้วก็มีตกหลุม เฮ้ย อ๋อ นี่ดูชื่อเพื่อน รู้หรอก ผักผักผักเหรอ <laughs> มันทุกคนหน้าเหมือนกันหมดเลย โอ้ อ๋อ จริงๆ โอ้ อ๋อ ทำไมอ่ะ อาจจะมีคนตกลงไปแบบ อืม หรือไม่ก็จับเวลาแล้วมั้ง โอเค เหลือสิบสอง ก็ต้องเหลือคนเดียวอ่ะ อยู่ดีอ่ะ Advance jump on pattern ทำ to prevent current มันพออย่าตกน้ำอ่ะ พูดง่ายๆ ก็จะมีหนวดปลาหมึก ถ้า ถ้าใครเคยเล่นไอ้ยเคยดู วาไรตี้ญี่ปุ่นใช่ไหมที่มันเป็นแบบเหมือนปราสาทปราสาทอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ปราสาททาเคชิป่ะ อืม แล้วคือยังไงอะ อ๋อมันวันที่ตก มันจะตีเราไหมโว้ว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  โอ้โว้วโว้ว อ๋อ แล้วไงอ่ะเราก็รอคนคนตกเงี้ยเหรอ ใช่ไหม อ๋อนี่มันก็ร่วงเยอะเหมือนกัน อ๋อตกตายไปซะงั้น ชนะเฉยนั่นมันหลุดปะน่ะ เย้ ก็ สนุกดีนะครับสำหรับเกมนี้ ได้ที่หนึ่งด้วยแต่ว่าคนเล่นน้อยไปหน่อยเสียดาย นะครับผมยังไงเดี๋ยวลองหาเกมใหม่ๆมาเล่นให้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ